นิทานเรื่องวันเพ็ญเดือน12ในหมู่บ้านอันเงียบสงบของป่าแสงจันทร์ที่ตั้งตระหง่านท่ามกลางเนินเขาและต้นไผ่ที่ไหวมีประเพณีอันเป็นที่รักซึ่งเผยแผ่ออกมาราวกับผ้าที่ส่องสว่าง นั่นคือการเฉลิมฉลองวันพระจันทร์เต็มดวงเดือน12ตามจันทรคติเมื่อเดือนที่12ใกล้เข้ามาความคาดหวังก็ปกคลุมทั่วทั้งหมู่บ้านครอบครัวต่างๆเตรียมพร้อมสำหรับการเฉลิมฉลองครั้งใหญ่ โดยประดับประดาบ้านด้วยโคมไฟกระดาษที่ทาสีด้วยสีสันสดใส อากาศอบอวลไปด้วยกลิ่นหอมหวานของธูปและสัมผัสได้ถึงความตื่นเต้นที่สะท้อนผ่านเส้นทางที่คดเคี้ยวตำนานเล่าว่าในวันพระจันทร์เต็มดวงเดือน12จันทรคติจะส่องสว่างเป็นพิเศษ สานฝันให้เป็นจริงและอวยพรให้หมู่บ้านมีความเจริญรุ่งเรืองในปีหน้าเพื่อเป็นเกียรติแก่เวทมนต์แห่งสวรรค์นี้ ชาวบ้านจึงมารวมตัวกันที่จัตุรัสกลางขณะที่ดวงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เพื่อหลีกทางให้ดวงจันทร์ส่องสว่างขึ้นขณะที่ความมืดปกคลุมหมู่บ้านก็มีทำนองอันนุ่มนวลดังก้องไปทั่วอากาศซึ่งเป็นบทเพลงดั้งเดิมที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่นชาวบ้านแต่งกายด้วยผ้าไหมพลิ้วไหว เต้นรำอย่างน่าหลงไหลภายใต้แสงอันอ่อนโยนของพระจันทร์เต็มดวงการเคลื่อนไหวของพวกเขาสะท้อนให้เห็นถึงความสง่างามของใบไผ่ที่ไหวตามสายลมยามค่ำคืนในใจกลางของมูนไลท์กรอฟมีต้นไทรโบราณตั้งตระหง่าน กิ่งก้านที่แผ่กิ่งก้านสาขาประดับประดาด้วยโคมไฟส่องแสงระยิบระยับที่เปล่งแสงอันอบอุ่นและบริสุทธิ์ใต้กิ่งก้านสาขานักเล่าเรื่องสูงอายุชื่อเม สร้างความประทับใจให้กับผู้ชมด้วยเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งมหัศจรรย์บนท้องฟ้าและวิญญาณที่ท่องไปในคืนเดือนหงาย ขณะที่เมเล่าเรื่องราวของเธอดวงจันทร์ซึ่งขณะนี้ส่องสว่างเต็มที่และสุขใสที่สุด ก็ส่องแสงสีเงินมาสู่หมู่บ้านเด็กๆวิ่งไล่ตามหิ่งห้อยเสียงหัวเราะของพวกเขาประสานกับทำนองอันไพเราะของเครื่องดนตรีแบบดั้งเดิมที่เล่นโดยนักดนตรีในหมู่บ้าน จุดสุดยอดของการเฉลิมฉลองมาถึงเมื่อชาวบ้านปล่อยโคมลอยขึ้นสู่ท้องฟ้ายามค่ำคืนตะเกียงแต่ละดวงมีคำอธิษฐานที่เขียนด้วยลายมือเปลวไฟริบหรี่เป็นตัวแทนของความหวังและความฝันของผู้ส่ง ท้องฟ้ากลายเป็นผืนผ้าใบที่มีแสงระยิบระยับการเต้นรำบนท้องฟ้าที่สะท้อนความงามอันเจิดจ้าของพระจันทร์เต็มดวงท่ามกลางการเฉลิมฉลองความรู้สึกของความสามัคคีและความปรองดองปกคลุมมูนไลท์กรอฟ ชาวบ้านทั้งเด็กและผู้ใหญ่ต่างสนุกสนานไปกับเวทมนต์อันน่าหลงใหลของวันพระจันทร์เต็มดวง และรู้สึกขอบคุณสำหรับพรจากสวรรค์ที่มอบให้แก่หมู่บ้านอันต่ำต้อยของพวกเขา เมื่อค่ำคืนคลี่คลาย แสงจันทร์สาดส่องหมู่บ้านเป็นสีเงิน และเสียงกระซิบแสดงความขอบคุณและความสุขยังคงอยู่ในอากาศ วันพระจันทร์เต็มดวงเดือน12เป็นมากกว่าการเฉลิมฉลอง มันกลายเป็นประเพณีอันเป็นที่รักที่เชื่อมโยงชาวบ้านเข้ากับสิ่งมหัศจรรย์บนท้องฟ้าและจิตวิญญาณที่เปล่งประกายภายใน ดังนั้นที่ Moonlight Grove การเฉลิมฉลองอันน่าหลงใหลยังคงส่องสว่างต่อไปในเดือนจันทรคติที่ 12 ซึ่งเป็นพิธีกรรมเหนือกาลเวลาที่เชื่อมโยงอาณาจักรโลกเข้ากับความมหัศจรรย์ของท้องฟ้าที่มีแสงจันทร์